อู้พี่น้องอืม มื้อนี้เมนูต้มครับ โอ้ลงไปเลยครับ โอ้ โอ้ เมนูแซ่บเลยครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ โอ้ ใส่มาเป็นโพงเลยครับอืม อู้นะครับโอ้ โห โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง อืม มามามา โอ้ มามามาครับนี่ โอ้แซ่บๆเลย โอ้ โอ้สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวลาวและชาวต่างประเทศสุขุสุขคนมาพี่น้องมื้อนี้อืม นี่นี่ครับ หอมอีหลีครับอืม แจ่วซีฟู้ดแซ่บๆครับมาผักแกม ก่อนอื่นขออนุญาตครับผมโอ้ ขอโทษขออภัยคุณผู้กินแอลกอฮอล์เลยครับอืม ขอบอกง่ายๆครับเกิดสิเบิดแล้วครับพี่น้อง อืม ปานกินน้ำบัดนี้พี่น้องอืม มามามา จิบเข้ามาเลยครับบัดนี้ โอ้ แซ่บๆเลย มาครับนี่ เอาคำง่ายๆเลย โอ้ยคุยเราไปเลยครับพี่น้อง โอ้ มา อืม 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 โอ้ขมอมลำครับ เมนูไส้ครับมื้อนี้ เป็นเมนูที่หลายๆคนก็อาจจะมัก อืม อืม พี่น้องกินน้ำครับ มามามาคุยลงไปเลย อืม อืมอืม เอาเอา ไปดูน้องกินน้ำครับ โอ้ โอ้ หม่องนี้สิขมอำลำจังเลยครับหม่องนี้ โอ้ย ลืมเอาซอสมาซดครับพี่น้อง มื้อนี้จุไส้ครับ แจ่วซีฟู้ด ขออนุญาตเอาอีกบกหนึ่งครับ น้อยๆ ครับ มัน อืม สุดยอดพี่น้อง นี่นะครับ อยู่ไฮ่ อยู่บ้าน บ้านนอกเฮาก็กินที่นี่นะครับ เมื่อวานกินน้องงัวครับ อืม ตัวนี้สิออกขมๆ จักหน่อยครับ อืม คำใหญ่นะครับ คำนี้ อู้ มา มาพี่น้อง อืม อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมแมวก็ดื้อครับ น้อง อืมอืม อืม เอาพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ โอ้ เอาเลยครับ ขมอำลำครับ อ๋อ อืม โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวมื้ออื่นต้องจัด เมนูประจำช่องครับมื้ออื่น ซอยจุครับมื้ออื่น ไม่ได้กินดนแล้วครับ อืมอิ่มครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้แซ่บครับที่มีอ้อขมๆหน่อยหนึง กินนี้เบิดนะครับสองกิโลครับมื้อนี้ ไปจะคำ โอ้แซ่บ ครับแก้มก็ดีกินกับข้าวก็ได้ครับ ก๋วยเตี๋ยวซีฟู้ด วันนี้ก็ล้างมาอยู่นะครับ แต่มันเป็น อาจจะมีคราบตะไคร้ ส่วนมากก็จะเป็นเมนูกับแกล้มนะครับ บางคนก็เอาไปย่างอีกให้มันหอมนะครับ ย่างใส่ตะไคร้อีก โอ้ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้องมีสุขภาพ <coughs> ร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองครับ ถืกหวยถืกเบอร์รางวัลที่หนึ่ง อายุ วรรณะ สุขะ พละครับผมพี่น้อง ขอบคุณครับ